สาวสายซิ่ง มะปราง อลิสา ลงสนามแข่งรถคว้าอันดับ2มาครอง เพิ่งจะผ่านเรื่องราวของความรักมาสดสดร้อนร้อนสำหรับนักแสดงสาว มะปราง อลิสา ที่แม้ว่าตอนนี้สภาพจิตใจจะอยู่ในช่วง move on แต่ด้านร่างกายเต็มเปี่ยม เธอได้เดินหน้าฝึกซ้อมแข่งขันรถอย่างหนักหน่วง อัศเจรีจนขึ้นเป็นนางฟ้าสายซิ่งเพราะเธอมีฝีมือไม่ธรรมดา ล่าสุดในรายการแข่งขันโตโยต้ากาซูเรซซิ่งมอเตอร์สปอร์ต 2023 ในรุ่นโตโยต้ายาริสเอทีฟเลดี้วัน เมคเรสหมายเลย 115 สนามที่ 1 บางแสนสตรีทเซอร์กิจชลบุรี มะปราง ก็เปิดฤดูกาลอย่างสวยงาม คว้าอันดับ2มาครองได้สำเร็จ เรียกว่านอกจากผลงานในวงการบันเทิงแล้ว บนสนามแข่งรถมืออาชีพเธอยังได้มารางวัลการันตี ตอกย้ำความปังอย่างต่อเนื่อง